คลิปนี้ผมจะสอนวิธีการสร้างความประทับใจแรกพบครับ พอเวลาคุณเจอใครแล้วคุณอยากจะสร้างความประทับใจเอาแบบเปรี้ยงเดียวแล้วเขารักคุณเลยนะครับ คุณต้องใช้วิธีการนี้ฮะคือวิธีการชม แต่ชมยังไงไม่ให้ดู fake การชมไม่ดู fake คือการชมบวก detail ครับสมมติคุณบอกว่าเฮ้ยสวยจังอันนี้ดู fake ถ้าคุณบอกว่าเสื้อตัวนี้สวยจังเธอซื้อมาจากไหนเนี่ยโหเธอใส่แล้วขึ้นมานี่คือการชมแบบมี detail นะคุณอยากจะชมลูกน้องทำงานดีไอ้แบบนี้มันดู fake ครับ ทำงานดีนะโหนี่งานที่ส่งมาเนี่ยไม่มีผิดพลาดเลยนะครับส่งตรงเวลาด้วยแล้วก็ข้อมูลมาไม่มีผิดพลาดเลยนี่คือนี่คือการชมแบบมี detail นั่นพอเวลาคุณจะชมใครก็แล้วแต่นะครับไม่ว่าจะเป็นชมแฟนชมภรรยาชมสามีนะฮะชม พนักงานชมลูกทีมนะครับหรือจะชม ใครก็ตามที่คุณเจอนะครับทุกคนชอบคำชมหมดแหละแต่ว่าชมไม่ให้มันดู fake คือการชมบวก detail พยายามใส่ detail เข้าไปฮะเมื่อคุณใส่ detail เข้าไปปุ๊บเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ย มันคือคำชมจริงๆที่มันไม่ใช่คำชมที่เป็นเพียงแค่พูดปากเปล่าโอ้นี่เธอสวยดีจังไม่ใช่นี่คือการชมบวก detail ครับดังนั้นเอาวิธีการนี้ไปใช้แล้วคนจะรักคุณเมื่อคนรักคุณแล้วนะครับทุกอย่างมันก็จะง่ายขึ้นการติดต่อประสานงานทุกอย่างนะครับคือคนรักอะอะไรมันก็ได้หมดครับ เอาวิธีนี้ไปใช้